ค่ะ สวัสดีผู้ชมแฟนเพจแฟนคลับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์รถบ้านสินชัยทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับอุใน อี พี ล่าสุดที่จะพาไปดูกระบะอีกหนึ่งสายพันธุ์อีกหนึ่งยี่ห้อ เป็นยี่ห้อ Mazda ค่ะคุณลูกค้า ก่อนจะไปชม ภายนอกภายในของกระบะ Mazda คันนี้นะ นี่เห็นไหมตาหน้าเหมือนนกเลยอ้ว <laughs> ไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรนะ แต่ความรู้สึกอ้วรู้สึกว่าเหมือนนกเลยก็ขอแนะนำช่องทางการติดต่อกันก่อนเนาะ อูอาจจะพูดไม่ครบทุกช่องทาง เอาเป็นว่าอูให้เบอร์สายด่วนไปก่อน ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด สายด่วนของเราทำงานทุกวันนะคะ คุณลูกค้า ส่วนช่องทางการติดต่ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram ไลน์ แอด หรือว่า ดับเบิลยู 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 น้องปุ๊กแอดมินจะขึ้นให้ที่ด้านล่าง ขึ้นให้ที่ด้านล่างคุณลูกค้าแคปไว้นะ หรือว่าใครแคปไม่ทันในหัวข้อ อี พี อ่ะเขาจะมีเบอร์ติดต่อไว้ คุณลูกค้าก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้ทุกวันเลย วันนี้ค่ะ อูจะพามาชมกระบะคันนี้ สีดำ สวยงาม คมเข้ม เป็นยี่ห้อ Mazda นะคะ คุณลูกค้า Mazda สองจุดห้า Turbo High ก็คือเป็นตัวสูงนะคะ คุณลูกค้า High Laser คันนี้ ปีจดทะเบียน สองพันสิบสอง ค่ะ คุณลูกค้า ภายนอกนะ สีดำ ตัวนี้ยกสูงมาจากโรงงานนะคะ High Laser จากโรงงาน ก็คือยกสูงจากโรงงานไม่ได้มีการดัดแปลงช่วงล่างแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ยกสูงนะคะ ก็ต้องมาคู่กับบันไดข้าง เพื่อง่ายต่อการปีนขึ้นไปบนรถ กรณีเราสูงไม่พอ เดี๋ยวจะพามาชมด้านข้างนะคะ บริเวณฝาถังน้ำมันและนี่ค่ะ High Laser แท้จากโรงงานค่ะ ติดสติ๊กเกอร์มาเรียบร้อยสวยงาม มาดูที่ด้านหลังกันบ้าง ก็จะมีบันไดหลังให้อย่างนี้ และแน่นอนค่ะ ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว แม็กไลเนอร์แทบจะไม่มีรอยเลยอะไม่มีอะไรหลุดออกมาเลย เดี๋ยวอูเปิดให้ชมเนาะ แม็กไลเนอร์จะมีของอยู่นิดนึงนะคะ คุณลูกค้าเป็นอุปกรณ์การรีวิว แม็กไลเนอร์ไม่มีริ้วรอยเลย ปุ้ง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 โอเค ขออนุญาตปิดนะ ในแม็กไลเนอร์ของรถกระบะค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะมีตรงนี้ด้วย เอาไว้ผูกเชือก อันนี้บอกไว้นะคะ เป็นเกร็ดความรู้แทรกระหว่างที่เราดูรถ Mazda แม็กไลเนอร์เป็นของ Mazda โดยตรงเลยนะคะ จะเห็นโลโก้ของ Mazda อยู่เลย แล้วคราวนี้เดี๋ยวอูจะพาไปดูภายในบ้าง ภายในบ้างว่า รถ Mazda สองจุดห้า Hi-Racer คันนี้ภายในมีออปชั่นเป็นอย่างไรตามเข้าไปดูกันค่ะ ภายในของรถกระบะ Mazda สองจุดห้า Hi-Racer ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ พวงมาลัยหนังสีดำสามก้านค่ะคุณลูกค้า แล้วหน้าจอ นี่ขอนำเสนอเลยเป็นเครื่องเสียงนะคะ ระบบทัชสกรีนติดมาให้เรียบร้อย อันนี้ยังไม่ได้ใส่แผ่นอะไรเข้าไปนะคะ คุณลูกค้าใช้งานได้ตามปกติ ก่อนส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบนะคะ การใช้งานต่างๆ เห็นไหมมีไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมอะแสงพอเนาะเป็นเรดิโอ ดี วี ดี มี จี พี เอส ด้วยนะตัวเอง ดูทีวีได้ด้วยอะก็คือเสียบปลั๊ก เอ วี in ได้นะคะโอ้ยขอกลับไปก่อนนะ เป็นระบบทัชสกรีนแหมโดนนิดโดนหน่อย ทัชเลยนะจ๊ะเธอ มี ยู เอส บี ต่อ iPod แล้วก็อันนี้เป็นระบบ Setting นะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย เดี๋ยวอูขออนุญาตปิดก่อนนะ คันนี้นะคะ ภายในก็จะมีติดสติ๊กเกอร์เชปล่ามาเรียบร้อย เป็นเกียร์ ห้า สปีดนะคะ คุณลูกค้า ด้านบนด้านข้างให้น้องซูมเนาะ ด้านฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ก็จะมีตู้ตบไว้เก็บของได้ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีช่องสำหรับเก็บของขวดน้ำหรือใส่สัมภาระต่างๆด้วย โหวันนี้เรามารีวิวแบบว่าร้อนๆมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวอูขออนุญาตเปิดเครื่องสตาร์ทเครื่องเลยเนาะ จะได้เปิดแอร์ด้วย <laughs> อย่าลืมนะคะ ก่อนสตาร์ทเครื่องทุกครั้งเช็คว่ารถอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพามาดูเลขไมล์นะคะ Mazda Hi-Racer สองจุดห้า Turbo ปี สองพันสิบสอง คันนี้ เลขไมล์นะ วันนี้คือแสงเราอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวอู test แอร์ให้นะ คืออูบอก test แอร์ให้แล้วอูบอกว่าเย็นอ่ะ มันก็ลูกค้าก็ไม่รู้หรอกเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปความเย็นมันไม่ทะลุจอไป แต่คือมาดูเนี่ย ลูกค้าก็จะรู้ว่ามันเย็นจริงๆ อ่ะ อันนี้อู test แล้วเรียบร้อย แอร์เย็นดี ขอเปิดแอร์ไว้ก่อนเลยว่าเพราะร้อน คันนี้ค่ะ เก๋ๆ มาพร้อมกับสมุดรับประกันและการบริการ ก็คือคู่มืออยู่ครบ book service อยู่ครบเลยนะคะ คุณลูกค้า Mazda Hi-Racer ปี สองพันสิบสอง สีดำ Open Cab คันนี้ คุณลูกค้าเข้ามาดูมาชมกันได้ทุกวันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะนำเสนอภายในคือเขาเป็นเบาะหนังสีดำ ได้คลิปด้วยสีแดง สวยมาก ดำแดงตัดกัน เก๋ไก๋สุดๆเลย แล้วก็ต่อไปอูจะพาไปดูนี่ไฟส่องสว่างนะคะ ก็จะแยกเหมือนเดิมทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังบ้างว่าโออากว้างขวางแบบไหน เพราะว่าคันนี้เขาเป็น Open Cab ค่ะลูกค้า เข้าง่ายเข้าสะดวกเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะ พามาดู cab กันบ้างนะคะ Hi-Racer สองจุดห้า ปี สองพันสิบสอง Mazda คันนี้เป็น Open Cab ค่ะ ก็เปิด cab ได้นะคะ ตามนี้คุณลูกค้าโชว์เปิดมา ดูได้เลยนะตัวนี้เดิมๆ ทุกอย่างแบบว่าเดิมๆ ไม่มีการเคาะป๊อกๆอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ คุณลูกค้า เรามาดูเบาะแคบกว้างขวางเป็นเบาะหนังสีดำนะ อันนี้อยากให้น้องปุ๊กซูมให้นิดนึงว่า เบาะใหม่จริงๆ นี่สงสัยว่าฝ่ายปรับปรุงสภาพจะเพิ่งลงน้ำยามามีเสียงเอียดๆด้วย เพิ่งขัดมาอย่างดีค่ะ เบาะคลิปหนังนะคะ ทางด้านข้างตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับ ใส่แก้วใส่สัมภาระได้แน่นอน เดี๋ยวอูจะขึ้นไปให้ดูนะ ก็ขึ้นไม่ยากค่ะ จะปีนบันไดก็ได้ หรือไม่ปีนบันไดก็ได้ โอเค ตรงนี้เราก็ปรับ เบาะคนขับได้นะคะ และแน่นอนค่ะทางด้านหลัง เดี๋ยวน้องปุ๊กน่าจะมาถ่ายให้ดูแหละ อาจจะมาน้องปุ๊กเข้ามาเนาะ เดี๋ยวพี่กระดึบมาทางนี้ก็ได้ โอ้ยตายกลัวรถเปื้อน <coughs> ก็จะมีนี่นะคะ ช่องสำหรับใส่แก้วได้ แล้วก็มีตะขอแขวน ตะขอแขวนก็จะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เอาดูตรงดูตรงไหนกับตัวเอง ดูตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมคะลูก <laughs> โอเค ก็เอาไว้แขวนของแขวนอะไรได้นะคะ ว่าเราควรสงสัยว่าเราจะเข้ากันฤดูร้อนกันแล้วแหละ เพราะว่าน้องก็มาเวลาเดิมในการรีวิวนะ แต่แดดแรงมาก คราวนี้เดี๋ยวอูจะพาไป test ตัวกระจกไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า Hi-Racer ของ Mazda ทุกคันนะคะ ต้องเป็นกระจกไฟฟ้า Central Lock นะ อันนี้มาดูกัน น้องจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกระจก แล้วอูก็จะกดกระจกลง ใช้งานได้ปกตินะคะ ควบคุมจากฝั่งคนขับได้ขึ้นลง แล้วก็ กระจกข้างนะคะ ก็จะปรับไฟฟ้าเหมือนกัน ปุ่มจะอยู่ที่ด้านในนะคะ คุณลูกค้า ตรงนี้ น้องก็อาจจะอ้อมหน้าต่างมาเพื่อมาดูตรงนี้นะคะ ก็จะเขียน L R อันนี้เพื่อไว้ปรับกระจกมองซ้ายมองขวา ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ระบบ Central Lock ก็อยู่ตรงนี้เลย ก่อนส่งมอบรถให้กับลูกค้าทุกคันนะคะ ทางสินชัยคาร์เซ็นเตอร์มีเจ้าหน้าที่มีฝ่ายที่ตรวจสอบสภาพรถ แล้วก็ปรับปรุงสภาพเพื่อส่งมอบรถที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้านะคะ จะพามาดูห้องเครื่องของ Mazda Hi-Racer สองพันสิบสอง สองจุดห้า Turbo Open Cab คันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิม เปิดห้องเครื่องปลดล็อกด้านใน มือลูบมาเราก็จะเจอเดือย ผลักเดือยนิดนึง แล้วก็ยกขึ้นได้เลย แต่ละยี่ห้อนะคะ ไม้ค้ำเนี่ยมันก็จะอยู่คนละฝั่ง อันนี้ขึ้นไปค้ำฝั่งขวา เขาก็จะมีลูกศรบอกให้นะ นี่เหมือนกัน เห็นไหม สังเกตได้ว่าเขาจะมีบอกว่านี่เป็นลูกศร ชี้มา คุณต้องมา ค้ำยันตรงนี้นะ ไม่ใช่ไปค้ำตรงนี้นะ ไม่ใช่นะ ผิดนะ เดี๋ยวดูดูอยู่ ฝากระโปรงทับหัว ต้องค้ำให้ถูกที่นะคะ คุณลูกค้า โอเค ห้องเครื่องคันนี้ค่ะ เครื่องเป็น ดี โอ เอส ซี สิบหก วาล์ว Direct Injection นะคะ แห้งสนิทเดิม เห็นได้เนี่ยรอยสีที่มาร์กตามเครื่องเนี่ยยังอยู่เลยนะคะ จากโรงงานเลย คือไม่มีการแกะไม่มีการแงะใดๆทั้งสิ้น รอยนี่ อันนี้เขาเรียกแผ่นเพจนะคะลูกค้า แผ่นเพจก็ไม่ได้มีการแกะเลย เดิมๆจริงๆ รถปี สองพันสิบสอง สภาพนี้ถือว่า โหหายากอะค่ะคุณลูกค้าที่จะแบบมาไม่มีการโอเวอร์ฮอลถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลเครื่องได้ดีมากเลย ตรงนี้นะคะ เป็น ฝั่งด้านซ้ายก็แห้งสนิทดีทุกอย่างน็อตทุกอย่างเดิมๆเลยค่ะคุณลูกค้ารอยซีลยังอยู่คมครบ โอเค ขออนุญาตภายนอกภายในห้องเครื่องกันไปแล้ว คราวนี้จะมาบอกราคาค่ะคุณลูกค้า Mazda Hi-Racer สองจุดห้า Open Cab ปี สองพันสิบสอง สีดำคันนี้มากับราคาที่สามารถจับต้องได้ ราคา cheap cheap จิบจิบ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ กับกระบะตัวยกสูงจากโรงงานปีไม่ต่ำมากด้วยปี สองพันสิบสอง ที่คุณจะผ่อนเพียงประมาณ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ คุณลูกค้า แวะมาชมมาดูมาทดลองขับ หรือปรึกษาปัญหาเรื่องการจัดไฟแนนซ์กับเราสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้ทุกวัน สายด่วน ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook Instagram YouTube หรือว่า ไลน์ แอดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ คุณลูกค้า ช่วงนี้ถ้าตอบช้าไปบ้างใน Facebook ใน ไลน์ แอดยังไงอุรบกวนเป็นสายด่วน ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อน แล้ว อี พี หน้าจะพาไปชมรถอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ